ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ โอ๊ะ <laughs> ตูไม่ค่อยดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทานโทษนะครับ มีถั่วไหม
ไม่มีครับ
มีถั่วปะ
<laughs> ไม่มีครับผม
มีถั่วไหม
ร้านเราไม่ได้ขายถั่วครับไม่มีครับ
ไม่ได้ขายถั่วแล้วขายอะไรอ่ะ
ขายสเปรย์กันยุงครับแล้วก็ขนมขบเคี้ยวทั่วไปครับแต่ถั่วไม่มีครับ
มีถั่วไหม
ถั่วไม่มีครับพี่
ไม่มีถั่วเหรอ
เอ้พี่
ไม่
ไม่ผมบอกกี่รอบแล้วว่ามันไม่มีถั่วถั่วไม่มี
ไม่มีถั่วใช่ไหม
ครับผม
มีถั่วไหม
ไม่มีถั่วไม่มีพี่เขาได้ยินไหมเนี่ยไม่มีดูปากผม
แล้วมีถั่วไหมล่ะ
ผมบอกว่าถั่วไม่มีไม่มีเว้ย
ไม่มีถั่วใช่ไหม
นี่ ถ้าพี่ถามคำว่ามีถั่วไหมอีกรอบหนึ่งผมว่าปืนยิงพี่แน่
มีปืนไหม
บอกว่าไม่มี
อ๋อไม่มีปืน มีถั่วไหม
โอ้ย ไม่มี ไม่มีถั่วไม่มีปืนก็ไม่มี
ไม่มีถั่ว มีถุงไหม